ที่อาจารย์ธิดานะครับได้กล่าวไว้ในงานนะครับ อันนี้เป็นหนังสือใหม่นะฮะเพิ่งหิ้วมาจากงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเลยนะครับการขับเคลื่อนทวงความยุติธรรม 2553 ถึง 2566 นะครับจากนปช.ถึงคปช.53 นะครับคปช.ก็คือคณะประชาชนทวงความยุติธรรม 2553 นะครับก็เป็นกลุ่มเข้าใจว่าเป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะติดตามเรื่องของการ ดำเนินคดีนะครับผู้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับ เหตุ การสลายการชุมนุมหรือการสังหารประชาชนก็แล้วแต่จะเรียกอะไรกันนะครับในปี 53 นะครับรวมถึงการติดตามทวงคืนความยุติธรรมให้กับผู้ที่เสียชีวิตนะครับหรือได้รับบาดเจ็บนะครับหรือถูกดำเนินคดีถูกจำกัดเสรีภาพนะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะอ่านต่อไปนี้นะครับเป็นสิ่งที่อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์นะครับได้เคยกล่าวไว้นะครับในงานรำลึก 13 ปีเมษาพฤษภา 53 นะครับวันที่ 10 เมษายน 2566 ณ อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาแยกคอกวัวนะครับเข้าใจว่าวันที่ 10 ปีนี้ก็จะมีการจัดงานลักษณะเดียวกันนะครับที่คอกวัวเหมือนกันนะครับก็เลยจะเอา สิ่งที่อาจารย์ธิดาได้พูดไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับปี 66 นะครับมาอ่านไว้ตรงนี้นะครับ เราจัดงานนี้มาตั้งแต่ปี 2554 2554 55 56 ถึง 57 เรามีการจัดงานรำลึกพร้อมกับเป็นการชุมนุมใหญ่ตลอดอาจารย์เป็นประธานนปช.ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมปี 53 มีการจัดงานระดับเดือนด้วยและเป็นการชุมนุมใหญ่ตลอด ถามว่าทวงความยุติธรรมไหมทวงแน่นอน นอกจากทวงด้วยคำพูดสิ่งที่สำคัญกว่าการพูดคำพูดคือการกระทำแต่ว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่สื่อยุคนั้นพูดตรงๆว่าก็เป็นสื่อเลือกข้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อในระบบรวมทั้งปัญญาชนจำนวนมากแม้กระทั่ง NGO จำนวนมาก ก็ดูแคลนคนเสื้อแดง ดังนั้นการตามหาความจริงกับการทวงความยุติธรรมของเราที่ทำเป็นรูปแบบก็คือการฟ้องร้อง ผู้ทำให้เกิดการตายทั้งในประเทศทั้งในศาลอาญาระหว่างประเทศโดยอาจารย์ร่วมกันกับทนายความทั้งในและต่างประเทศเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนเหล่านี้จนกระทั่งมีการไต่สวนจนกระทั่ง รู้ก่อนการทำรัฐประหารว่ามีการถูกทำให้ตาย 17 คนคือ 17 คนนี้ศาลระบุเลยว่าเป็นการตายที่เกิดจากกระสุนที่ยิงมาจากฝั่งทหาร ไม่ใช่ว่าวันที่ 10 แล้วมาทวงความยุติธรรมนะเราทำทุกวัน ทั้งคนเป็นและคนตายโดยเฉพาะตอนช่วงที่อาจารย์เป็นประธานนปช.เราทำทุกวันไม่ว่าจะเป็นการไปประกันตัวการดำเนินคดีผู้ปราบปรามและการต่อสู้คดีของคนที่เราถูกฟ้องทั้งคนเป็นและคนตายจนกระทั่งเราสามารถไต่สวนไปได้33 คดี แล้วก็บอกว่าไม่รู้ใครยิงอีก15 ราย ทหารยิงเจ้าหน้าที่ยิง17 รายชัดเจนอธิบายรายละเอียดทั้งหมดกระทั่งทหารหน่วยไหนด้วยถามว่าถ้าเราไม่ทวงความยุติธรรมเราไม่ตามหาความจริงสิ่งเหล่านี้ไม่ปรากฏหรอก นอกจากนั้นเราก็ยังดำเนินคดีเดินทางไปศาลอาญาระหว่างประเทศ จนกระทั่งอัยการของ ICC เดินทางมาในประเทศไทย เพราะว่าเรามีหลักฐานพร้อม เรามีเหตุผลพร้อมว่ามันเป็นข้อหาที่แม้มีคนตาย แม้คนตายจะไม่ใช่เป็นระดับแสนระดับหมื่น เป็นระดับร้อย แต่การฆ่าคนกลางถนนบ่อยๆ มันก็เป็นเรื่องที่เป็นอาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติอย่างร้ายแรงที่ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก มันมีเหตุผลเขาจึงเดินทางมา เพื่อที่จะให้รัฐบาลอนุญาตให้ศาลอาญาระหว่างประเทศเข้ามาได้ คนอื่นอาจเห็นมีการชุมนุมโดยเฉพาะคนที่มาตามช่วงหลัง ก็เห็นไปทำบุญในวัด คือหลังรัฐประหารเรามาชุมนุมไม่ได้ก็ทำในวัดบ้างอะไรบ้าง พระสงฆ์องค์เจ้ายังเดือดร้อนเลย แต่ว่าในที่สุด เรามาทำที่นี่3 ปีแล้ว ปีนี้เป็นปีที่3หลังจากโควิดด้วย เราไม่ได้ละเลยในการทวงความยุติธรรม แต่เมื่อองค์กรนปช.ไม่สามารถขับเคลื่อนได้ต่อไป มันไม่มีการนำโดยองค์รวม เมื่อเป็นเช่นนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องตั้งองค์กรขึ้นมาเพื่อทำงานทวงความยุติธรรมโดยเฉพาะ คือคณะประชาชนทวงความยุติธรรม 2553 ทวงความยุติธรรมไม่ใช่เฉพาะคนเสื้อแดง แต่ทวงความยุติธรรมของคนเสื้อแดงเพื่อไม่ให้เยาวชนและอนาคตของชาติต้องถูกฆ่ากลางถนนแบบนี้อีก ถ้าหากว่าคนสั่งฆ่าคนฆ่าลอยนวลพ้นผิด มันก็จะทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนเกิดจากปี 2516 2519 2535 แล้วก็มา 2551 52 53 ย่ามใจใครจะไปรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอีก ดังนั้นในวาระนี้มันก็เป็นกิจกรรมอันหนึ่งของการทวงความยุติธรรมซึ่งเราได้ทำการจัดตั้งองค์กรขึ้นมาในวันที่ 10 ธันวาคม 2565 แล้วเราก็เดินทางไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ไปที่กระทรวงยุติธรรม ไปที่รัฐสภา เพื่อไปเรียกร้องต่อฝ่ายค้าน และเรามีข้อเสนอ 8 ข้อ เรามีข้อเรียกร้องต่อพรรคการเมืองว่าเมื่อคุณได้เป็นรัฐบาลหรือแม้กระทั่งคุณเป็นสสในอนาคตอันใกล้นี่แหละ คุณจะมีปฏิบัติการอย่างไรในการที่จะทำให้ความยุติธรรมมันสามารถเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีปี 53 และความยุติธรรมปัจจุบันที่เกิดขึ้นกับเยาวชน คือการตายของคน 53 ของคน 53 มันเป็นการตายจำนวนมากที่สุด และเป็นการชุมนุมที่ใหญ่ที่สุด ถ้าเป็นการชุมนุมที่ใหญ่ที่สุดของคนข้างมากที่สุด เรายังทวงความยุติธรรมไม่ได้ แล้วอนาคตของประเทศมันมืดมนเต็มที ดังนั้นภารกิจของเราไม่ใช่ทำเพื่อคนเสื้อแดง แต่ทำเพื่อคนไทยและอนาคตประเทศไทยทั้งหมด เพราะว่าลำพังคนเสื้อแดงยังทวงความยุติธรรมไม่ได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้เป็นวาระที่ว่าเราได้ไปยื่นข้อเสนอต่อ ข้อเสนอ 8 ข้อต่อพรรคฝ่ายค้าน เมื่อเราไปยื่นข้อเสนอ 8 ข้อว่าคุณจะมีปฏิบัติการอย่างไรต่อข้อเสนอของเรา ซึ่งเราคงไม่พูดณที่นี้ เรามาฟังคำตอบกันว่าวันนี้ ว่าเราให้เวลาเพราะเราไปเสนอเมื่อ 23 กุมภาพันธ์ มันมีเวลาพอสมควรที่เราจะฟังคำตอบ เพื่อฟังว่าข้อเสนอ 8 ข้อเพื่อทวงความยุติธรรมและคืนอำนาจประชาชนที่เราได้นำเสนอนั้นพรรคฝ่ายค้านจะตอบว่าอย่างไร เพื่อประกอบการตัดสินใจว่าคุณจะไว้ใจหรือมีคำแนะนำหรือมีคำถามต่อพรรคการเมืองในประเด็นเหล่านี้ด้วย เพราะฉะนั้นวาระนี้จึงเป็นวาระพิเศษ ไม่ใช่แค่เราเพียงมารำลึกเหตุการณ์อย่างเดียว ไม่ใช่แค่เรามาเพียงสดุดีวีรชนอย่างเดียว เรามาทวงถามว่าพรรคการเมืองในการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้ก็คือหมายถึงปี 2566 ที่ผ่านมานะฮะ จะมีปฏิบัติการและนโยบายในการทวงความยุติธรรมให้กับประชาชนทั้งในอดีตปัจจุบันและในอนาคตอย่างไร นี่เป็นการประกอบการตัดสินใจและเป็นการกดดันพรรคการเมืองฝ่ายค้านด้วย ว่าถ้าคุณบอกว่าเป็นพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย คุณต้องทำอะไรให้เป็นรูปธรรมให้ได้ ภายในเวลาจำนวนเท่าไหร่ที่เมื่อคุณได้เป็นขึ้นไปเป็นรัฐบาลคุณจะทำอะไรบ้าง และข้อเสนอของเราที่เสนอไป 8 ข้อนั้นทำได้หรือไม่ได้เพราะอะไร เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นวาระ ที่คิดว่าน่าติดตามอย่างยิ่ง ไม่ใช่เป็นการมารำลึกและสดุดีหรือทำบุญเฉยๆ แม้เราจะได้ทำมาตลอด แต่ในวาระของการเลือกตั้งปี 66 สิ่งนี้ก็จะประกอบการตัดสินใจของประชาชน อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ธิดาได้พูดที่งานรำลึก 10 เมษา ปี 66 นะครับ แล้วก็ผ่านมาจะถึงปี 67 แล้วก็ ผมไม่พูดแล้วกันก็แล้วแต่แต่ละท่านก็ ตัดสินใจเลือกกันเอาเองนะ